เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เดินทางไปที่สภ.ปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ตรวจสอบไอซ์จำนวนหนึ่ง บรรจุถุงพลาสติกแน่นหนา มีตัวหนังสือภาษาจีน และสัญลักษณ์เครื่องหมายปลาเงินและปลาทอง จำนวน ยี่สิบ ถุง ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านหัวหิน หมู่ สาม ตำบลพังราด ไปพบบริเวณชายหาดใกล้หมู่บ้านชาวประมง จากนั้นจึงแจ้งตำรวจ สภ.ปากน้ำประแสมาตรวจสอบ นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดเผยว่า ไอซ์ที่พบเป็นไอซ์บริสุทธิ์มีมูลค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท และเชื่อว่าเป็นล็อตเดียวกันกับที่พบก่อนหน้านี้ในพื้นที่จังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรี ซึ่งถูกคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่ง แต่ทั้งนี้ยังหาผู้กระทำความผิดไม่ได้ สำหรับไอซ์ที่ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่ง สาม จังหวัดสันนิษฐานว่า กลุ่มผู้กระทำความผิดซึ่งลักลอบขนไอซ์มาทางทะเลใกล้เคียง และเมื่อถึงกลางทะเลอ่าวไทยอาจพบเรือดำน้ำและเรือของทหารเรือที่ลาดตระเวน จึงโยนไอซ์ทิ้งทะเลเพื่อทำลายและให้รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดี
ที่ที่ที่ยึดมาเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ทำตลาดตอนนี้มันกิโลประมาณเท่าไหร่ กิโลต้องเป็นล้านนะครับ เราตีเบื้องต้นเราไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านแล้วกัน
ตอนนี้นะฮะ
ครับ เพราะว่าเราจะไม่พิสูจน์ทุกห่อเพียงแต่ว่าเฉพาะห่อที่เราลองพิสูจน์ดูเนี่ยเป็นพิสูจน์แล้วว่าเป็นยาไอร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่เราจะส่งให้กรมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ